สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว บุญใหญ่นุ่นต๊อดบริจาค ห้าสิบ ล้านให้ สิบสอง โรงพยาบาลทั่วประเทศ ทำบุญครั้งใหญ่สมฐานะสะใภ้สิงห์ นุ่นวรนุชต๊อดปิติ บริจาค ห้าสิบ ล้านช่วยโรงพยาบาล นายจุตินันท์พิรมภักดีกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบุญรอดเวลรี่ กล่าวว่าคณะกรรมการบริษัทมีมติมอบเงิน ห้าสิบ ล้าน เพื่อสนับสนุนการทำงานของโรงพยาบาลต่างๆ ที่รับหน้าที่ในการดูแลรักษาผู้ป่วยจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งนี้เนื่องจากเห็นว่า บุคลากรทางการแพทย์ได้เสียสละทุ่มเท กำลังความสามารถอย่างเต็มที่เพื่อช่วยหยุดยั้งการระบาดของโรคและดูแลรักษาผู้ป่วย ซึ่งเงินจำนวนนี้จะถูกนำไปช่วยเหลือในด้านของการจัดหาอุปกรณ์ป้องกัน เช่นหน้ากากอนามัย เฟิร์ส หรือชุด พี พี อี และจัดซื้ออุปกรณ์ที่ช่วยในการคัดกรองผู้ป่วย เครื่องช่วยหายใจและอุปกรณ์ทางการแพทย์อื่นๆที่จำเป็น เบื้องต้นบริษัทบุญรอดเบเวอรี่จำกัด ได้มอบเงินบริจาคให้กับหลายโรงพยาบาลหลักของรัฐที่ทำหน้าที่ในการดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โรงพยาบาลละ ห้า ล้าน ได้แก่ หนึ่ง โรงพยาบาลศิริราช สอง โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สาม โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์ สี่ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ห้า โรงพยาบาลราชวิถีและสถาบัน บำราศนราดูร รวมทั้งบริจาคมอบเงินให้กับโรงพยาบาล หก โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ เจ็ด โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ แปด โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น เก้า โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา สิบ โรงพยาบาลอุดรธานี สิบเอ็ด โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี สิบสอง โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา รวมทั้งสิ้นเป็นเงินจำนวน ห้าสิบ ล้านบาท นอกจากนี้ทางบริษัทได้สนับสนุนอาหารและเครื่องดื่มสิงให้กับโรงพยาบาลต่างๆอีกด้วย ก็ได้พากันไปแจกทุนการศึกษาให้แก่น้องๆ นักเรียนและบริจาคเครื่องมือแพทย์ให้ชาวอำเภอลำปาง จังหวัดลำปาง โดยอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มูลนิธิปิติภิรมย์ภักดีมอบให้โรงพยาบาลปานประกอบด้วย เครื่องตรวจเคลื่อนไฟฟ้าหัวใจ เตียงผู้ป่วย เครื่องมืออัลตราซาวด์ เครื่องมือเคลื่อนย้ายผู้ป่วย เครื่องดูดเสมหะ เครื่องวัดความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือด เตียงฝึกยืน อุปกรณ์เครื่องช่วยหายใจ มูลค่ากว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาท หากพี่น้องท่านใดชอบบุญใหญ่ในครั้งนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไป ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณแหล่งข่าวจากบันเทิงดารามาในที่นี้ด้วย แล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไป สวัสดีครับ